หนาวแล้วนะพี่จ๋า
ยังพี่ก้อย
วันนี้เรามากับดารานะทุกคน
ยามาแก่กัด
เนอะ
น้องบุ๋มบิ๋มนั่นเอง
น้องบุ๋มบิ๋ม
ต่อแถวปวดอึ
ใคร
พี่ออร่าพี่เบียร์
ขอบคุณพี่นุชนะคะวันนี้อยู่ตะวันแดงมุกดาหารค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่หนึ่งในใจของฉัน เฒ่าเนาะสูคือเฒ่าเถอะวะเฮ็ดจั่งใดก็เฒ่า
แต่รายการเยอะนี่
พี่เบียร์แล้วปวด
ของน้ำของเดียว
แต่ว่าเราปวดแห้งก็คอยคอยก่อน
พัดกัน
สั่งข้าวอยู่ยังสิไปกินในห้องน้ำงง
โอ้เร็ว
รายการเขา
บ่เฒ่า
รายการเอินไปแคสแหม
ฮะ
รายการเอินไปแคสก็ต้อง
บ่บ่ขนาดสั่งข้าวให้กินก็ยังบ่อิ่ม
เอา อะ ไปลักกินห้องน้ำคนเดียว
หน้าเด็กไม่เด็กเลยหนูจะ หนูจะยี่สิบแปดแล้วอีกไม่กี่วันตื่นเต้นอ่ะ
โอ้
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบความรู้สึกยังไงอ่ะโอ๊ย
จะเหมือนตอนสิบเจ็ดไหมนะ
<laughs> เป็นสาวจนเฒ่า
บ่มี
ให้เอาเป็นเมีย มีบ่าวสำน้อยมาเปีย
พี่บ่าว ไอ้เด้อมาเปีย
<laughs>
กับอันนั้นแม่อัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เคนนะคะพี่เคนหรืออะไรวะชื่ออะไรวะจำไม่ได้
กับเพลงอันนั้นแม่อัน อิหยังก็ย้านเด้น่ะแม่ย้านตีบ่เอื้อยเฒ่าน่ะแม่
ย่านเดย่านตีว่าเอ้ยนี่เฒ่า
เห็นบ่
เลิศ
ตื่นเต้นมากจะยี่สิบห้าครั้งแรกเหมือนกันเห็นไหม
เอ๊ะซื้อใส่ซื้อเออมาถ่ายรูปเราไปขึ้น
สนุกเมื่อคืนสนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
บัดนี้จังถือมาเนาะ
จบ
ขอบคุณนะคะ
ปวดมาก
ที่หนึ่งในใจครับไม่ใช่เคนกันอ้าบ่ได้ไปดูพี่กอยตลาดวังยาว
ขอเพลงอันอันนี้แหน่ค่ะ
คือตลาดวังยาวยกเลิกค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกอยู่
ขอเพลงอัน
ฮะ
อีดอกอันบ่แม่นย้านเด้ว่าหั้นนี่แหม
ย่านเดย่านตีว่าเอ้ยนี่เฒ่าคันบอกไปว่าฮักเขา ย่านเจอคำเมาเปลี่ยไป ไปมักเด็กหน่อยทางไหนอีกละบาดนี้ฮะ <laughs>
สายเปย์
ไปละคิดฮอด
ไม่มันเคยมีครั้งหนึ่งเหมือนวันที่เราไปนั่งชิลกันที่บ้านนั่นแหละแล้วทีนี้ฉันก็อัดเพลง
เออ
เพลงเพลงแล้วฉันก็อ่านลงลงอัน story สาวนุ่นต้องเสียบัตรเท่าไหร่คะถึงจะได้ฟังแบบขนาดนี้แบบประมาณนี้นะนางชอบ
<laughs> บ่ต้อง บ่บ่บ่ต้องเสียบัตรหยังค่ะถือเบียร์มาค่
ก็เลยว่าบ่ได้เสียค่า
โอ้
ะ
บ่ได้เสียค่าศิลปินเลี้ยงเบียร์พร้อมแล้วบางสิ
<laughs> ลืมหูดซิบแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบโมนมาชอคือกักแท้นออาย อุ้ยอยากไปอันนั้นน่ะ อย่าไปซื้อสายชาร์จแหม
ไปเลย เอาสายชาร์จเป็นไรพังเหรอ
อืมมีคนทำพัง
โอ้
นึกใช่แก้ฟ้า
ต้องไอ้นั้นด้วยแหละต้องโอ
โอ้ รุนแร้งค่ะ
ย งั้นก็ต้องไปศูนย์จะซื้อศูนย์เลยไหม
ซื้อศูนย์
ถ้าซื้อศูนย์ก็แวะนั่นแหละแวะ
บอบอแมนเฮ็ดหลุดมือแล้วมันพัง
แวะอันนั้นแหละอีเบียทำพังใช่ไหมอีเบียทำพังอืม
ขอเพลงสิมาฮัก ใช่ เศร้าห้องไห้ฟังทุกวันเลยครับ ปีใหม่เดี๋ยวสิเปิดซิงเกิลใหม่ค่ะบ่แม่นเศร้าห้องไห้เด้ไห้คือเก่า
เออเออเพลงนี้ได้วะ
หนาวหนาวหนาวแบบนี้มีคนกอดหรือยังคะ
หนาวหนาวหนาว
คุณเหยื่อที่ยักษ์สวัสดีค่ะ
เออเพลงอีหยังก่อ เออเศร้าที่เป็นขอกอดอย่าเลียนือ
กินส้มตำค่ะทุกคน
เออ
กินแบบเหงาๆกินคนเดี้ยว
โอ
ตู้ตู้เป็นหมาตีหนังอยู่นี่
คนอื่นไปกินห้องน้ำหมด
โอ้ย
ไปต่อคิวกันว่า
สวัสดีคุณนิ้งนะคะ สวัสดี
กินคนเดียวกับอีกหลายๆคน
บรรยากาศนะ ขอกอดทีนึงมากอดอุ้ยเกาหลีน่าจะหนาวนะ ขอเพลงนั้นที่กุศลาเพื่อนแต่งเอาไว้ยกยกเพลงยัง
อ๋อเพลงอันนี้บอกหนาวหนาวหนาวยกแล้วข้าวอยู่ขากองไฟโอเค
มันเป็นขนตาตรงเนี้ยแสดงว่าคือไห้ คิดฮอดตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยติดตามผลงานอยู่สิบห้าลบสิบห้าตอนนี้ไม่ได้ลบสิบห้า
อ่ะ เออ
ตอนนี้ติดลบเลย
หมายถึงในมัน
ตอนนี้สิบเจ็ดจ้าเอ้ยยี่สิบสอง
หมายถึงในบัญชีติดลบค่ะ
ติดลบเลย
มุกดาหาร
เอาไก่มันตัวไม่เท่ากันนั่นแหละ
เราต้องดูที่ไหนอ่ะ เราดูยังไงวะ
เข้าไป
มันก็คนละ
มันจะเป็น
นั้นไง
ขนาด
ราคามันอะไรแบบไก่ตัวผู้ตัวเมียอย่างเงี้ยปะ
มุก เมื่อคืนสูงสุด เมื่อคืนสูงสุด
บอกไปทั่วเนาะ
สิบเอ็ด
มันคนละอันนี้หรือเปล่ามันคนละ
หน้าสวยมาก ขอเพลงฮองไฮอุ้ยดีใจมากๆ รถแห่กำลังเอาไปร้อง โอ้ยบ่หนาวหมอว่าน่ะหนาว มุกดาหารสูงสุดก็คือสิบสาม
อืม
ได้ไปอยู่ไม่ได้ไปค่ะ
ใช่มีเตานี่เนี่ยหนาวเมื่อคืนเนี่ย
อยากได้เสื้อแขนยาวอ่ะ
โอ้ยแต่นครก็ไม่ใช่เก้าองศาแล้วเมื่อคืนกับไอ้
อยู่บ้านหนูสิบสิบเอ็ด
เมื่อคืนเนี่ยนครพนมเก้าองศาแล้วก็สกลเก้าองศา
รอเป็นจะเจ็บคอแท้
เมื่อคืนนี้เด้
ยังงามคือเก่าเนาะน้องหล้า มื้อใดสิมีผลงานปีหน้าค่ะ ได้ฟังแน่นอน ทางยโสยังไม่มี เอ้ย มีอยู่มหาชนะชัยวันที่ยี่สิบเก้านะคะขึ้นรับเชิญ
คือกังหันอยู่บ่
โอ้
ก้อยสวยจังเลยบอกสาวก้อยให้แน่เอาแบบไหน อยากได้แบบใดก็ได้ที่มันเป็นสีชมพูแต่บ่แม่นคนมักบ่แม่นมักบ่แม่นคนมักสีชมพูเดะ <laughs> สวัสดีน้องหยือ
ต้องมีเลย
ผมก็อยู่นครเก้าไกลมากว่าซั่น จ้ำแจ่วกีหนังแซ่บเดะนั่น อู้ยคิดฮอดแม่เลย แม่เฮ็ดให้กินใส่น้ำอ้อยกับไข่
อืม
ก็ไม่รู้อยากได้แบบไหน แบบไหนก็ได้ค่ะ ได้หยังกินน้อสวัสดีพี่ป๊อปค่ะ ได้ตำบักหุ่งไก่ย่างจ้า อันเว้าแจ้วๆอยู่นี่ขึ้นเทิงรถหลับแท้ๆว่าอยากนอนตื่นแต่แปดโมงพู้น มามาแล้วสาวหมอลำมาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้แหน่ มาเอาในมันไปหว่านเด้อ
พยา
พญากับมาแล้ว
<laughs>
คอยหาลูกเล่าอยู่
พลาดเลยครับไม่ ก็ไม่อยากได้ยี่สิบสี่ธันวาศิลปินผู้ไทยร้อยเอ็ดจะไปดูน้องก้อย อ๋อ งามคักงามโพด งามโพหลายครับ ไลฟ์กับเต้าหยือแหน่ ออกไปหรือยังไม่รู้ส่งคำขอมาหน่อย ได้หยังกินจ้าได้ตำบัก เล่นอยู่ตะวันแดงมุกดาหารจ้า บุ๋มบุ๋มไปแล้ว
โทรก่อน
ไปเต้นก้อนผมเมียโอ้ยเออ
มาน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 
ไอออล่า
ว้าย
อีน้อยบ่อยู่เนาะก็เลยเป็นเฮาบัดนี้
รับจบ
สูตรได้ปะ
ไม่โอสาม
เออ โอเคเพจไป
บ่ค่ะนุชสิโตดำๆได้จังหน่อย
นำสุดท้าย
พี่ พี่ออร่าห้าเสากับน้องเพชรเจ็ดลูก
เออ
ไบโอเดไบโอเด
โอ้ย
ไบโออะไรไบ
ใบ
อันเดียวเขาขายสวยแม่แม่
โอยัง ไบโอจกตาแหม
เออ <laughs> ไบโออะไรดีวะ
มุมมิมต้นต้มจุดค่ะ
มาฟังปูนาวิไลเกษตรทางไปร้อยเอ็ดบ่จำบ่ได้หรอก
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นแบ๊วเด้นี่เนาะ
เออก็สิว่าเจ้าของแบ้ว หนาวเป็นตาฮักบักคักเลย เขิน
เออ ถืออะไรไปกินก่อน
พี่ก้อยใส่ยางสีอะไรคะ สีเขียวค่ะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนแล้ว ยี่สิบห้า ใส่ฟิลเตอร์อันใดเขาก็บ่ฮักดอก ถ้าเขาบ่ฮัก
อืม
ถ้าเขาสิฮักเขาใส่บ่ต้องใส่ฟิลเตอร์เขาก็ฮักค่ะ
แม่นบ่ ก็ช่างบ่ฮักก็แล้วแต่ แม่นบ่ บ่ฮักก็แล้วแต่
ว่าทำไมคนพากันใส่เสื้อนี้เยอะจัง
คุณพลาดแล้ว
ถ้าทั่วไป
อะไรเหรอ
เสื้อ
ไปได้หลายงาน
โอ้แต่โดนเหรอ
เนาะ
ฮัก
งานโรงเรียนงานบุญงานบวชอะไร
เสียดายวังยาวท่านเศร้าสิไปได้เบิดแม่นจ้ายกเลิกแต่ว่าเดี๋ยวจะ
คุณครูพ่อนางมาใส่
เนี่ยนางนู่นนะ
มีอีกอยู่เพราะว่าคุยกับเพื่อนอยู่
ยาย คุณค่าแก่การคู่ควร
เอาน้ำแข็งละลาย
เออเลิศ
เป็นถัง
เหรอ
ดี
เลย
เอาคือว่ามีไผมานั่งอยู่นี่
หน้าตามือเอาอายแล้วบ่ลงมากินบ่
ไอ้แล้วบ่กินติ
แล้วของนั่งอยู่อ๋อ
อ๋อ แดน chalinee แบรนด์สวยสมคำล่ำลือมากเลยว่าซานบอจ้ามัน
เบิ่งตอน อย่าเบิ่งตอนนี้เด้อ
อย่าเบิ่งตอนนี้เด้อค่ะ
ให้เบิ่งตอนนี้อยู่บ่
เพราะมันยาบ้าหลัน
เฮ็ดให้สมกับอัน
เขา ทีม
นะ
เอส เอ็น แอล ขอแอขอ
เอาว่าเดี๋ยว
M แล้วกันเอาแบบ oversize อะคุณ
เรียนกันนะคะ เรียนกันเด้อเขา
เดเซอร์ก็ oversize เหมือนกันค่ะ
ได้ยังกิน ได้ส้มตำค่ะ
ส้มตำสั่งอย่างละสองใช่ไหม
อุ้ยมือขึ้นเท่ากินบักทั่วคุณบักคากด้วยร้านน่ะ
จานเหรอ
บอสั่งยังละอันอัน สั่งอีก
อ้าวตำไทยบางแห่เล่าไง
ตำบักหุ่ง
โอ้โอ้เฮียเฮีย
เอาตำทั่วบ่
บอนี่แม่อันสั่งคือกันเลยก็ได้
ได้เบิร์ดค่ะเอามาเลย
เอาตำเอาหยังเอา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 ตำปูปลาร้าอีกบ่
เนาะ
ค่ะปูปลาร้าอีก
ตำปูปลาร้าหนึ่งละกะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เออ
แล้วก็
แล้วก็พอแล้ว
แต่ก็ตั้งเอาตั้งเอาแค่ตัวน้อยๆนี่
ขอจานรองหน่อยค่ะ
สักครู่นะครับ
องค์หญิง ส่งไปที่บ้านนะคุณจะได้กลับไหม
ส่งไปอยู่อันพูดอยู่ทั้งรถก่อน
ต้องส่งมาแต่ละค่ะครูฟิล์มไปยังส้มตำค่ะ นี่ค่ะ
อ่านอีกบ่
ตุ๊กตาให้พี่ก้อยดอกไม้เปลี่ยนให้แดนเซอร์ทันไหมคะ ตามมาค่ะ ไม่ไกลเนาะอุ้ยไม่ไกลวะซะจิ้มด้วยหน่อยได้ไหม
ตรงเนี้ยได้ไปเฮา
อืม
ขอบคุณค่ะ
รักเขา รักไผ่อะ รักเขาก็ไม่เท่ารักเราหรอก ใกล้บุรีรัมย์ไหมจะไปบุรีรัมย์พะนะโอ้ยมันคนละฝากเลยหนู
อ่ะฮะ
กินข้าวในเด้อเพชรเอ้ย
เขาจะในหุ่นนั่นเนาะ
อืม ออกไหม
สาวไบโอแต่กี้ก็เพิ่นเดะ เพิ่นล่ะ
อืม
สมัยแต่กี้
อืม
โอ้สะใจเด้อค่ะจอยๆยังค่ะ
สมัยเพิ่นว่าเขา สมัยเพิ่นว่าเข้าคลินิกอะ
เออ ขอโทษด้วยจ้า ฉันตุ้งรูปอย่างเดียว
จบเนาะ
นี่คือคลินิกของหนู
ตุ้มเก่งไม่แต่ว่าตัวจริงเราก็สวยอยู่ลูกเพราะเราเป็นดารา
ใช่ เรานัมเบอร์
ขนาดไปวัด
ดาราดากลาย
ขนาดไปวัดยังมีคนขอถ่ายรูปด้วยเด็กน้อย
อืม
จำได้เด็กน้อยพร้อมเด้อจ้าเด็กน้อยแล่นมาเอื้อยเจ้าเล่นหนังสั้นแม่นบ่
อืม เออ
เพื่อนสาว
จ้าจ้าจ้าบัดนี้
มักสาวก้อยละเนาะนางเอกในดวงใจ อุ๊ยเขิน หือ
แบบป้อนข้าวเลย
อ้ำ
เอ้าผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินน้ำเย็นบ่
เนี่ยแบบไม่เอาไม่เป็นไรโอ้เย็นอยู่เด้อ
อืม
ไม่ละลาย
ขออีกได้ไหม
เนาะ
แบ่งไปกันแล้วค่ะ
เลือกตั้ง
ชิมแบบน้ำจิ้มมะขาม
อืม
แม่รู้พอผัด
เลย
เอาให้ไปไวบ่เอาดอกมันใหญ่โพด
ไม่สุด
จังสี่เลย
บ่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 เอาบ่เล่น
น่ะ
ขอมา
ก็แล้วแต่จ้ะออร่า
มันใหญ่
ไปเลยจ้ะ
ก็แล้วแต่จ้ะนี่จ้ะทุกจ้ะว่าเบิร์ดจะได้ของ
ตั้งใจว่าสิฟังเดอะโกด
รับอีกแล้วติ
หลับ
คือมื้ออันขึ้นเขาเลยเนาะ
พวกเธอรู้ไหมว่าหลับตอนไหนสวัสดีครับ
หลับเลย
โอ้
กระบาโวด
อีหลี
ไม่จ่ายวะล่ะ
ตอนนั้นสวัสดี
อืมเอาจานมาแบ่ง
เดี๋ยวไปหาอาจารย์มาเหมือนหมองเรายืนอยู่นั่น
เพชรไปเอาจานมา
เอาอะไรอ่ะ
แต่ว่ามันสิมาแล้วดิ
โอ้เพชรบูรณ์
เออเขาสิสั่งมาอีกอยู่
บ่ได้สั่งได้สั่งส่ำนี้เอาหยังอีก
ไปก่อน นี่แหม่ไปสั่งมันบ่
เอาอะไรอ่ะ
เอาหยังอีก
ฮักกันเลย
มันสิแบ่งตำทำไปสั่งตำมากะไปเอาจารย์มาแบ่ง
ไปเอาจานมาบ่บ่ได้สั่งแล้ว
เอาลงมา
ตำใด
ส่ำนี้มันสิบ่เบิดมันสิบ่เบิด
ตำหน่อยค่ะ
เอาเนี่ย
บ่บ่
อืมระเบิด
อันเดียวกัน
นี่เพชรได้แล้ว
อ๋อฮะ
อันเนี้ยแบ่งมาใส่นี่ก็ได้
อืม
เอาตำไทยแบ่งใส่พู้นก็ได้
ตำไหน
ตำไทยตำไทย
เพราะว่าตำลาวอยู่พู้นก็มี
ตำใจล่ะ
ตำใจจบ
ตามใจมันตึกตึก
เราคนใจใจ
อืมบ่ใจดอกให้คือเอา
อืม
อุ้ยมันเป็นตู้
ขอบคุณค่ะ โอ้โฮ เขียนจดหมายน้อย เพลงตั้งแต่ ร้องตั้งแต่อยู่ศิลปินภูไท เขียนจดหมายหาแฟนเก่า
อืม
เขียนเฮ็ดหยังจดหมาย
เข้มอีปู
ป๊าดร้านนี้ตั้งแต่สมัยอยู่ศิลปินภูไทมากินกับพระเอกเบน
นัดพบคาราโอเกะ
อืม
มีใช่ไหมไอ้โรบินสันอะ
อืม
อันนี้เราอยู่ไสเนี่ยค่ะ
สว่างแดนดินครับ
อ๋อ
กำลังสิเข้าสกล
ขอผ่านสกลก่อน
เร็วจังโหสว่างดินแดงเนาะ
เออ ว่าไปโลด
อีกประมาณสองร้อยกิโล
อ่า
หลับตื่นหนึ่งพอดี
นอนหลับเป็นบ่
สองตื่น
พอหลับมันก็จิจับจับจับ
เออ
ร้อยละชั่วโมง
บ่หลับแหม
มันหลับบ่ได้สิบ่ได้มากินแหม
สองร้อยโลก็สองชั่วโมง
เอาบ่แฟนอ้ายสิเป็นให้
เข้าผ่านหน้าแก่บ่
บ่ครับ
เรามาสัก
มันนี่เข้าเกือบถึงนครพนมอะ
โอ้ยหนาว
อืม
แล้วก็วกขวาออก
โอเคค่ะ
ก็อยากไปนครพนมจ้ะ
บ่
เอาก็สิได้ไปอยู่มันแม่นติ
บุ๋มบ่ได้ไป
ไม่ฉันไปบ่อยแล้วปีนี้ฉันไปสองครั้งแล้วมั้ง
ไป ไปหาชุดอันนี้มาไว้ก่อนนะ แซนตี้
โอ
อืม้
อ๋อ
ยี่สิบห้าบ่มีงานจ้า
ยี่สิบห้าบ่มีงาน
กวางน้อยแหม
ที่แรกว่าสิซื้อล่ะก็เลยบ่ซื้อดอกบ่มีงาน
อืม
อ้าวก็สามเอ็ดไง
โอ้ย
โอ้เธอก็ใส่ชุดปีใหม่ตัวสามสิบเอ็ดน่ะ
แบบชุด คนมิ่งแหม
ไปซื้อส่วนไปริบินมาแล้วก็เดทอะนะ
อืมใส่โบว์ใหญ่ๆน่ะ
ชุดคนมิ่งนะ
แฮปปี้มีอยู่ในโบว์ใหญ่ๆเชื่อไหม
อืม ขนาดมันสิมีปั๊มบ่คะอ้าย
มีอยู่ครับ มีก่อนเข้าสกล
ไกลบ่
บ่ไกลครับ
จอด
ประมาณ
โอ้ย
สิบแปดปั๊มได้
สี่สิบโล
โอ้ มันมีอาการแล้วค่ะเนี่ย คันกินข้าวอิ่ม
<laughs> สวยหลาย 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 สวยหลาย
งาม
อืม
ลืมเต้นโชว์เนาะ <chuckles> เขาเขาก็ยืนนิ่งอยู่ไงเขาก็
<sighs> เอ อ เออ
บอกว่าหูดจีบหูดจีบค่ะ
เลยนึกว่า เอ อเขาก็เลยคิดว่าเป็นไอ้เจ้าลูกทายาวัน
อืม
แล้วก็เป็นล้านลับ
อืมหกเจ็ด
ลับล่า ล้านลับ แต่มันน่ารักอยู่นะ
คนนั้นเหรอ
อืม ไอ้คนที่ล็อกในอะ
เสื้อเขียวๆอ่ะ
ขาว ๆ
เบิ่งว่านั่นเลยเด้อเด้อ
ฉันคือจำคนบ่ได้วะ
หนูลงไปกินเหล้ากับเขา
ฉันคือจำคนบ่ได้วะ
มันต้องจำได้เดะ ห่าเทื่อเขาเอาปืนมายิงเรา อืม
ฉันบ่ได้ไปญาติผัวไผพา
เออ มีแต่เขามาย้านเนาะ
อืมนี่เขามาญาติพาอันเด็กเสิร์ฟไหมอันเอื้อยนี่แล้วมันว่าหยังก่อนเอื้อยหยังก่อนวันนี้มาฮอดก่อนเอื้อยลำไยไหมครับมาพี่เนี่ยครับมาถ่ายรูปเนี่ยบ่แม่นลำไยจ้ะลำยองแล้วว่าจังซี่ล่ะ
แซ่บ
อืมอันนี้เรื่องอะไรอันนี้กระปูแห้งเลย
ซึ่งใส่ปลาแดกเนาะ
อิ่มละเฮ็ด
เพิ่นตำใส่ปลาแดกบ่
นึกว่าเนาะตอนนี้มันแบบกินดิปูแห้งเลย
อืมอีปูแห้งเลย
ก็สาวเพชรเลามากแหม
สวัสดีค่ะ
ทางหลังได้อีก
เอื้อยผมชื่อต้อมครับ
อิ่มแล้วจะไปกินขนมว่ารถ
ทางหลังได้อีก
ผม
อิ่มแล้วบ่
ผมชื่อต้อมครับ
อิ่มแล้ว
โสด มื้ออื่นกลับบ้านผู้เดียวว่าซั้น
เอาเบียร์เบียร์ตั้มนะเบียร์
หืม
เลือกเอาเลยค่ะ
มันบ่เว้านำไผเลย
<laughs>
ไปอีกแล้ว
ดวกเรียง
ป๊าด จากไก่เที่ยเดียวจั่งว่าจานโป่ง
โอ๊ยหนาว
เหลือเดะนี่
ตั้งแต่นั่งลงบ่ทันได้เห็นเพชรเว้าอยู่
เหลือแล้วเนาะ เบาแน่
บ่เว้าจักเทื่อทั้งรถกับบ่เว้า
เลากินแต่น้ำกัญชาเนาะ เลาสิเว้านำหมู่ติ
แต่ว่าบ่กินเบียร์เด้ติ
นั่งมาทอดบ่
น้ำท่อมเด้อจ้า
บ่แม่นหยังเดะ
น้องสาวเล่นตัวแรงเลยเหรอไม่แต่ว่าเราก็ยังยังดีอยู่เรายังจอยอยู่บนเวทีอยู่ลูก
อืม
เอาแล้ว
มี มี มีบางคนญาดเว้า
ตัวละตัว
ผู้บ่ว่า
มันจะแท็กแล้ววะ
สองคนนี้
สายตาว่าไม่แท็กกูแล้ว
สองคนนี้นะจังซี่เลยเด้มื้อนี้เราเอาน้ำเพชรเนาะเออมื้อนี้เอาน้ำเพชรกินเหล้าเนาะเนี่ยทิปแต่จังซี่ตลอดเลยไหนวะ
ผู้กำกับ
มาจากกองอ่ะบ่กิน
แต่งเรื่องที่หนึ่ง
เออ
แต่งคนก็ที่หนึ่ง
เกือบปีแตงบ่
โอ๊ยหนาว
คือเจ้าอะล่ะ
มีสูงเหรอโอเค
ก้อยขายคอนเสิร์ตเท่าไหร่อ่าฮะ
ภาคอีสาน แซ่บบ่ แซ่บ หนาว
โอ้กูว่าไทยแลนด์ยังมูยังไทยเลยยังบูสัว
เพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดงานเด้พ่อแม่เลยบ่ค่อยหยอกสมัยเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดงาน
โอ้ ไอ้ไหนวะ
อันไหนว่าหุย
อะไรวะยังวะ คือผ้าล่ะ
ไอ้
เออ คือผ้าแหละ
มัน เอ้ย
yeah
พี่น้องคะมาสำเนียงค่ะกันนะคะเนาะภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นกันทอกันนะพี่น้องค่ะ
คือผ้าล่ะ
อ่าปูบาลาเท่ากับปูบาลาค่ะพี่น้องเอ้ยอย่า
เออ คือผ้าล่ะ yeah yeah yeah
อย่า
รับนี่ก็ได้
อีหยัง ไอจุนมาอีหยังอ่ะบอกกับผู้สาวในนี่เอา
เจ้าออเจ้าอออายพี่เด้อผู้สาว
โอ้ย เอา
จะบอกแข่ง
เขาได้จับนี่กับเสียงสู
อยู่ดงมัดใจไม่ได้ไปหยังดงมัดใจ ขอบคุณพี่จุนค่ะ
อยู่เพิ่งยังเกาะ
อยู่เพลิงนะใจ
อยู่เพิ่งนะใจข้างคาราโอเกะ
ข้างปั๊ม น้ำมัน โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา
ไปเข้าป้าม
เอ้ย สู้โพดสู้หายเว้ย
ไอ้เคยมาสั่ง พวงนมย่างลวกแท้นา
รวด
ก้อยคึมคึม
เฮ้ย ลองเป็นภาษาญี่ปุ่นดู
พี่ก้อยกินก้อยบ่ เท่าไหร่นะคะมาซื้อก้อยมากินก้อยบ่
สุดๆซอย สุด
สุดสุด
ๆไลท์อ่ะไลท์อยู่
ซอยจุ วายวายวาย
โอ้โอ้ตายทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะ
หักแล้วก็เลย ยายมากวางตุ้งไหม
เดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะ
ได้แล้ว งูงางูงา
ขายมาแล้วหนึ่งงานก็ไม่สนุกเพราะเพราะว่าทุกคนจะเงียบ
เสียงบอกเสียง
อันไอจอดปั๊มในเด้อจ้าพี่ออลาเพิ่นหิว
พูด โยนดิ
เสียงตออะไรล่ะสู
เสียงมือเสียงเราอ้างอันใด
เออ อันใดพี่เอ๋ย
พี่เอ๋ย พี่อ
หมู่เจ้าจะแม่นมวนมาเจออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกนะฮักโอ้แมนจ้า วิแมนจ้า